เออเออเออยักษ์ครับยักษ์ ยักษ์ครับยักษ์ มา เออ
아까 아까 저 유튜브 이름 뭐요?
คอคน
코코.
ตกปลา
똑바.
โอเค
똑바.
นี่
코콘 똑바.
โอเคสวัสดีครับ สวัสดีนะนะนักตกปลาทุกท่านนะครับผม วันนี้พบกับผมขอคนตกปลาอีกแล้วครับ วันนี้ก็จะมาตกปลาช่อนนะครับนี่ หมายก็จะ ลกๆหน่อยครับลุยป่าหน่อยนึง เดี๋ยวไปดูครับว่าจะมีผลงานฝากนานาหรือเปล่านะครับผม นี่ครับ หมายก็ประมาณนี้ครับ มีหญ้ารกแล้วก็มีช่อง ว่างนิดหน่อยครับเดี๋ยวจะลองตีดูครับผม เสียงนกเยอะมากเลย ปลาครับปลามาจ้องเหยื่ออยู่ครับ ไม่รู้จะกัดหรือเปล่าครับ โอ้กัดครับผมโอ้ โอ้กัดครับผม โอ้ โอ้กัดครับผมโอ้ จ้องอยู่นานเลยครับ อุ้ยหลุดอืม อืม โอ้ยังใหญ่ครับตัวนี้ วิ่งใส่เลยครับ ไปแล้วครับผมเรียบร้อย ส่งยาวๆไปเลยครับ ส่งไปแล้ว ลองวัดดูวัดดู วัดดู โดด โอ้ อยู่ครับ เอ้ย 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 เอ้ยยักษ์ครับยักษ์ ยักษ์ครับยักษ์ ยักษ์ครับยักษ์ เอ้ย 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 มา เอ้ย ตามตัวยากมากครับไอ้ตัวนี้ โอ้ย ต้องส่งอย่างนานครับกว่าจะกัด อย่างอ้วนครับ นี่ฮะ แซ่บเวอร์สีแดงครับเต็มปาก นี่ฮะ ผลงานกบยางแซปเปอร์นะครับ สีแดงเลยวันนี้ วันนี้แรงดีมากครับโอ้โหกว่าจะงัดขึ้นได้ มุดอย่างเดียวเลยครับ นี่ฮะ เดี๋ยวเราจะลองวัดไซส์ดูครับว่าจะกี่เซนนะครับเดี๋ยวไปลุ้นกันครับผม สุดยอดมากครับ มาลุ้นกันครับว่าจะกี่เซนนะครับ เจ็ดสิบห้าเซนพอดีครับผม นี่ฮะ ใหญ่มากครับ ครับ สำหรับวันนี้ก็จัดมาหนึ่งแต้มนะครับบักเอฟเลย สะใจมากครับตัวนี้ แรงดีมากๆเลยครับ ก็ สำหรับคนที่ สนใจเหยื่อนะครับสามารถติดต่อมาได้นะครับที่ Facebook ประดิษฐ์พรกุศเสนานะครับเป็นภาษาไทยนะครับผม แล้วก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ